สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Cooking Mama Cuisine เรามาลุ้นกันว่าคลิปนี้เราจะได้ทำเมนูอะไรกัน เข้าครัวกันเลย เลือกวัตถุดิบกันเลย อย่างแรกนะเราก็เลือกหม้อ ต่อมาก็มันฝรั่งแล้วก็แครอทหุย มีเมนูด้วยล่ะ เราได้ทำเมนูอะไรเข้าครัวกันเลย
I wonder what it will make.
ขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือก แล้วมันฝรั่งมานะ แล้วก็เราก็ทำการปอกเปลือกเลยนะเพื่อนๆ โชะ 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 นี่ ดูวิธีปอกซะก่อน เชฟมือทองชัดๆ เริ่มไม่คม <laughs> เริ่มไม่คม <laughs> โชะ เชะ ชื้อ ชื้อ นี่ เสร็จและ ต่อไปก็ทำการปอกแครอทนั่นเอง ฟืบ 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 เอา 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 ฟืบ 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 ใกล้เสร็จแล้ว ฟืบ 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 อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดส่วนผสม ก็เอามันฝรั่งที่เราปอกเมื่อกี้นะ เพื่อนๆก็มาหั่นผ่าครึ่ง แล้วเราก็ทำการหั่น แล้วก็หั่นอีกผ่าครึ่งโชะเสร็จ ต่อไป ก็เอาแครอทมาตัดหัวตัดท้ายทิ้งไป แล้วก็ผ่ากลางนะ แล้วก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็หั่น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  เสร็จอีกหนึ่งอย่าง ต่อมาก็หอมหัวใหญ่นะ เราก็ทำการตัดหัวตัดท้ายผ่าครึ่ง แล้วเราก็ลอกเปลือกออก ถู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  แล้วก็หั่นเลยจ้า ต่อไปนะ เราก็เอาแตงกวามา หั่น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  โอ้ อันนี้ไม่ต้องปอกเปลือกนะเพื่อนๆ หั่นเลย เป็นแว่นๆนะ เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปก็คือการต้มมันฝรั่ง แล้วก็เอามันฝรั่งลงไปในหม้อที่มีน้ำเดือดๆนะเพื่อนๆ ก็ปรับอุณหภูมิไฟ ตามขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆ ก็ดูรักษาอุณหภูมิด้วยนะ อย่าให้มัน เดือดมากเกินไปหรือว่าอย่าให้ไฟมันเบาไปอะไรเงี้ย เราต้องดูไฟด้วยนะเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้วมันฝรั่งเราใกล้จะสุกแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปบด เราก็เอามันฝรั่งที่เราต้มเมื่อกี้นะ เราก็เอามาทำการบดโดยการทุบนั่นเอง ทุบ ทุบ ทุบเข้าไป ทุบมันลงไป ทุบเข้าไป ทุบ ทุบให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ เป็นวิธีการบดแบบใช้แมนนวลมือของเรานั่นเองนะเพื่อนๆ เสร็จ หรือยัง เอ้า เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปก็คือการนวด เราก็เอามันฝรั่งที่เราบดเมื่อกี้นะ ใส่แครอท ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่แตงกวา ใส่มายองเนสวีแกน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำ และตามด้วยเกลือ แล้วเราก็ทำการคลุกส่วนผสมนะ ให้เข้ากัน ให้ทั่วๆเลย ทั่วกัน แล้วก็จะทำให้รสชาติออกมานะ มันกลมกล่อม แล้วก็คือแบบว่าไม่ใช่แบบชิ้นหนึ่งแบบโอ๊ย เค็มไป ชิ้นหนึ่งเปรี้ยวไป เพราะแมยองเนสอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะ เราต้องคลุกเคล้าให้ทั่ว เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented!
ขั้นตอนต่อไปเสิร์ฟด้วยกระบวย เราก็ทำการตักเลยจ้า นี่ไง เรามีชามชุดชามจัดสวยงามเลยนะ ใส่ชาม โอ้โห กี่ชามเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่ อ๋อ นี่สอง อ๋อ ชามนี้กี่กระบวย 3 นะ ต่อไป 1 กระบวยจ้า อันนี้ 3 นะจ๊ะ อันนี้ก็ 3 อันนี้ 2 อันไหน อันนี้ 1 อันนี้ 2 อันนี้ 1 เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented! Here's the result!
เรามาดูหน้าตากัน ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ เมนูที่เราทำในคลิปนี้ก็คือสลัดมันฝรั่งนั่นเอง
You're a master chef!
ที่ช่องยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆรับชมเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ